ท่าไม้ตายที่โค้ชเจมส์ใช้เทรดกำไร 100 ล้านนะครับจากการปั้นพอร์ตแค่หลักหมื่นนะครับซึ่งชุดนี้ผมจะมาเฉลย 113 และ 127.2%นะครับโดยหลักการนะครับให้เรามองสวิงย่อยแบบนี้นะฮะแล้วมองกราฟ sideway นะครับจาก EP ที่แล้วนะครับแล้วมอง MACD นะครับตัด swing high และตัด swing low แบบนี้นะครับนี่คือ1สวิงของราคาเห็นไหมฮะเมื่อเราเห็นการวิ่งของราคาครบ1สวิงนะครับเราก็ไปมองที่กราฟนะครับให้มอง high สุดและ low สุดแบบนี้นะชุดนี้จะคั่นด้วยสวิงถัดไปแบบนี้นะครับให้เราอ่านในสวิงชุดนี้แล้วไปเทรดในสวิงถัดไปนะครับ ถ้าเรายังมองไม่เห็นชุดนี้นะให้เรามองว่าราคานะมีการจบสวิงแบบนี้ก็คือมีการตัดขึ้นมาของ MACD นะครับ swing high และ swing low ชุดนี้ของกราฟนะครับมีการวิ่งครบ loop เรียบร้อยแล้วนะฮะ และ high และ low ของ MACD มีการวิ่งครบ1 loop นะครับให้เราทำการตี Fibo Circle นะครับจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะฮะและ mark จุดในการเทรดนะครับที่ 113 ถึง 127.2% นะครับและวาง stop loss นะครับที่ 161.8% จากนั้นวางความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนะครับคือ1ต่อ2นะฮะแบบนี้นะครับแผนการเทรดของเราก็คือเมื่อตลาดนะครับ ลงมาถึงโซนที่เราเข้าเทรดชุดนี้นะครับเราหวังให้ราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นไปชน TP ของเราคือ1ต่อ2นะครับจากการที่ ราคาลงมาเคลียร์ liquidity ชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะเห็นได้ชัดว่าราคาเนี่ยมีการลงมา 113% และมีการเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมฮะ ให้เรามองที่ MACD นะครับชุดนี้เราเอาไว้อ่านนะครับแล้วอีกชุดหนึ่งก็คือเอาไว้เทรดแบบนี้นะเห็นไหมว่าการเทรดในรูปแบบนี้นะครับการทำ RR 1ต่อ2เนี่ยไม่ยากเลยไหมฮะชุดนี้เรา stop loss ที่700จุดนะครับแล้วก็ทำการ take profit ที่ 1,400 จุดนะฮะ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซน sideway นะครับ แล้วเห็น MACD มีการตัดลงและตัดขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าครบ1สวิงของราคาอีกแล้วนะครับให้เราอ่านกราฟแบบนี้นะครับจาก swing low จนถึง swing high นี้นะ และ MACD นะครับจาก low นี้จนถึง high นี้นะ ชุดนี้เอาไว้อ่านนะครับชุดถัดไปเอาไว้เทรดนะครับให้เราโฟกัสฝั่ง buy ตาม market structure นะครับถ้าสมมติว่า market structure เป็นฝั่ง buy นะครับแต่ถ้า market structure ชุดใหญ่เป็นฝั่ง sell นะครับให้เรารอ sell นะ ตีสวิงจาก low ถึง high แบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ และโฟกัสที่จุดเทรดนะครับคือ 113 ถึง 127.2% แบบนี้นะครับและ stop loss ให้หมดที่ 161.8 นะฮะ วางความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนะครับ1ต่อ2นะครับอย่างกรณีนี้นะครับคือผม SL ที่ประมาณ 500 จุดนะครับ นะผมจะทำการ take profit นะครับคือ 1,000 จุดแผนของเราก็คือรอให้ราคาลงมาแล้วมีการดึงกลับขึ้นไป take profit แบบนี้นะฮะ ได้ไหมครับ ราคาเนี่ยมีการลงมาแล้วก็มีการดึงกลับขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมฮะแท่งเดียวสามารถ take profit 1 ต่อ 2 ได้เลยนะครับ ชุดนี้เราวาง SL ที่ 161.8 ไหมครับ นี่คือชุดที่เราจะใช้ในการเทรดแบบ all in ในการวิ่งแบบ sideway ของราคานะฮะ วิธีการอ่านนะครับก็อย่างที่ผมสอนไปทั้งหมดนะครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบเทคนิคการเทรดดีๆแบบนี้นะครับ และอยากให้ผมออกมาแชร์คลิปดีๆแบบนี้ต่อนะครับ พิมพ์ทำต่อใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยฮะ